สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ เรายังอยู่กันที่เมนูสุขภาพนะคะชงง่ายๆที่บ้านนี่แหละค่ะ ก็วันนี้เราจะทำเป็นเมนูโกโก้ร้อนโกโก้เย็นนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ว่าวันนี้เน่จะใช้อะไรบ้างค่ะ เน่ก็จะมีผงโกโก้ค่ะ เป็นผงโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของ Oriental Coffee เรานี่แหละ โกโก้เนี้ยเป็นโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่นำเข้าจากฮอลแลนด์นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือจะมีความหอมความเข้มค่ะแล้วก็เนี่ยก็จะมีนมสดรสจืดนะคะ ก็ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ วันนี้เนี่ยก็ใช้เป็นของเมจินะคะ แล้วก็มีตัวน้ำเชื่อมนะคะ ดอกมะพร้าวค่ะ ของสุทธิพันธ์นะคะ แล้วก็น้ำตาลดอกมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ของสุทธิพันธ์เหมือนกันนะคะ ก็พอดีเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าที่บ้านใครมีเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็ใช้ของตัวเองได้เลยนะคะ ค่ะทีนี้เรามาดูค่ะ เดี๋ยวเริ่มต้นที่เมนูโกโก้ร้อนกันนะคะ ในคลิปวันนี้แน่ทำร้อนกับเย็นให้ดูเลยนะคะ ในคลิปเดียวค่ะเมนูโกโก้ร้อนนะคะ เราก็เริ่มด้วยที่ เราเอาน้ำร้อนค่ะ แนวน้ำร้อนใส่มาประมาณหนึ่งออนนะคะ แล้วก็ผงโกโก้ค่ะ ผงโกโก้สักประมาณหนึ่งช้อนชาแค่นี้ก็ได้นะคะ เอาช้อนชาที่บ้านเราเนี่ยค่ะ เพราะว่าจริงๆอันนี้โกโก้เขาเข้มข้นอยู่แล้วไม่ต้องใช้เยอะเลยนะคะ เนี่ยประมาณแค่ช้อนชาเดียวค่ะ คนให้เข้ากัน พอเป็นผง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาจะละลายน้ำง่ายมากๆเลย ลองดูนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยแบบนิดเดียวค่ะ ละลายหมดละ เนี่ยค่ะ พอละลายเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาเจ้าตัวน้ำเชื่อมค่ะ มาเพิ่มความหวานนะคะ ก็ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ที่ตัวเองชอบเลยนะคะ ของเน่ก็ประมาณหนึ่งช้อนชาเนี่ยค่ะ หนึ่งช้อนชาใส่ไป แค่นี้ค่ะ พอละ อันนี้หวานกำลังดีแล้วค่ะ สำหรับเน่นะคะ คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วค่ะ สำหรับใครที่อยู่ที่บ้านนะคะ ก็เอานมสดนะคะ ไปเข้าไมโครเวฟเลยค่ะ ประมาณสักหนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็เอามาถ้ามีตัว French press นะคะ ก็มาปั๊มปั๊มปั๊มทำฟองก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาแต่งแบบได้ทำโกโก้ร้อนเราให้น่าดื่มนะคะ แต่ว่าสำหรับร้านกาแฟเดี๋ยวเรามา steam นมกันเลย พอเราได้มาแล้วนะคะ เราก็เอาช้อนมากั้นฟองนมเลยค่ะ แล้วก็หย่อนฟองลงไปได้เลยนะคะ ถ้าใครใส่ลาเต้อาร์ตก็เทเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็วาดลายนิดนึงก็ได้ค่ะ อ่า มีความกิ๊บเก๋ เอาแบบลายง่ายๆนะคะ ลายหากินของเน่นะคะ ก็ง่ายๆอย่างเงี้ยแหละค่ะ อ่า เห็นไหมคะ เราวาดง่ายๆแค่นี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีโกโก้สวยๆดื่มที่บ้านแล้วค่ะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ ก็ โรยด้วยผงน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เพิ่มความหอม ถ้าใครดูคลิปที่แล้วที่เน่ทำนะคะ ก็พอโรยไปเนี่ยค่ะไอตัวผงน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยค่ะ มันมันเพิ่มให้แบบกลิ่นหอมมันขึ้นจมูกมากๆเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เราก็ได้มาเป็นโกโก้ร้อนแบบสุขภาพนะคะ เรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาทำโกโก้เย็นกันต่อเลยนะคะ โกโก้เย็นนะคะ ก็ง่ายๆอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเน่จะใส่น้ำร้อนนะคะ สองออน พอเราได้น้ำร้อนมาแล้ว ผงโกโก้นะคะ ที่อร่อยเข้มข้นของ Oriental Coffee เรานี่แหละค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อนตวงหรือว่า หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พูนนิดหน่อยก็ได้ อ่า ใส่ไปเลย ก็ถ้าเป็นโกโก้ยี่ห้ออื่นก็ลองปรับสูตรเอานะคะ ถ้าใช้ของ Oriental Coffee ก็ตามนี้เลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนให้เข้ากัน เห็นไหมคะ เขาจะละลายง่ายมากๆ เนี่ยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็เติมด้วยน้ำเชื่อมของดอกมะพร้าวเหมือนเดิมเลยนะคะ เฮลตี้ให้สุดๆไปเลยค่ะ อ่า อันนี้เป็นผง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีผสมอะไรเลยนะคะ น้ำเชื่อมดอกมะพร้าวนะคะ เนี่ยใส่มาที่ประมาณหนึ่งออนค่ะ อ่ะ คราวนี้เราจะลองตวงให้ดูนะคะ อันนี้ประมาณหนึ่งออน อันนี้ก็หวานกำลังแบบโอเคเลยนะคะ หวานหอม เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนให้เข้ากันค่ะ นมสดค่ะ เราจะใส่มาที่สามออนนะคะ แค่นี้เองค่ะ เรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำแข็งนะคะ แล้วก็เอาโกโก้ที่เราผสมเรียบร้อยแล้วใส่เลยค่ะ เห็นไหมคะว่ามันง่ายมากๆ อ่า น่ากินด้วย โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเน่จะเอาฟองนมนะคะ อันนี้แอบบอกว่าตีมาตั้งแต่คลิปที่แล้วของมัทฉะนะคะ เดี๋ยวเราเอามาโปะค่ะ เดี๋ยวไปเอาฟองนมก่อนนะ มาแล้วค่ะ ฟองนมนะคะ ที่เราเตรียมไว้คราวที่แล้วนะคะ ยังอยู่เลยเห็นปะ โปะไปเลยค่ะ เรียบร้อย พอเรียบร้อยแล้วก็โรยด้วย ผงน้ำตาลมะพร้าวนะคะ top หน้าค่ะ เพิ่มความแบบ เพิ่มความเป็นไทย เพิ่มความ healthy เพิ่มความหอม อ่ะ เอ๊ะ เราขายของให้เขาหรือเปล่าเนี่ย จริงๆสุทธิพันธ์เขาก็โอเคนะคะ อร่อย เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่ามันง่ายมากๆเลยนะคะ จะหาเมนูสุขภาพดื่มที่บ้านก็ง่ายๆแบบนี้แหละค่ะ แค่มีของดีๆอยู่ที่บ้านนะคะ เราก็ทำได้แล้วค่ะ ถ้านมนะคะ บางคนบอกไม่ชอบนมที่เป็นแบบว่ารสจืดธรรมดาก็ใช้เป็น low fat เป็น non fat อะไร เอาที่เราชอบเลยนะคะ เอาที่เราถนัดเลยนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมกัน ก็เริ่มต้นที่โกโก้ร้อนก่อนเลยนะคะ หอมน่ะ อืม เข้มโกโก้ค่ะ แล้วก็หวานกำลังดีนะคะ เนี่ยไม่ได้หวานจัดเลยนะคะ เพราะว่าเราใส่น้ำเชื่อมไปแค่ช้อนเดียวเอง แต่ถ้าใครชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับเอานะคะ นี่ว่าแต่เนี่ยเอาโอเคแล้วค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามา เมนูเย็นกันนะคะ หืม อันนี้ต้องบอกว่าดีงาม คือมันจะแบบเข้มโกโก้หวานหอมน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แบบว่าดีอ่ะ อืม อันนี้ดีมาก ก็ทำง่ายๆแบบนี้แหละค่ะ เมนูสุขภาพที่บ้านนะคะ เห็นไหมคะ โกโก้ร้อนโกโก้เย็นทำง่ายๆเลยค่ะ เราแค่มีวัตถุดิบดีๆนะคะ มีผงโกโก้ มีน้ำตาลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็มาปรับใช้ได้เลยค่ะ ถ้ายังไงแล้วลองทำตามสูตรนี้ดูก็ได้นะคะ ทำแล้วชอบหรือไม่ชอบ หรือว่าอยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็มาคอมเมนต์กันข้างล่างได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มีความสุขกับการอยู่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ